KluberLubrication ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกของคุณ ประสิทธิภาพของเครื่องอัดอากาศแบบสกรูขึ้นอยู่กับการเลือกใช้น้ำมันหล่อลื่นเป็นอย่างมาก การใช้น้ำมันที่ไม่ถูกต้องจะทำให้ประสิทธิภาพต่ำลง และมีค่าบำรุงรักษาที่สูงขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นสังเคราะห์พิเศษอย่าง Kluber Summit SH-46 ซึ่งมีข้อได้เปรียบที่เหนือกว่าน้ำมันหล่อลื่นทั่วไป น้ำมันหล่อลื่นทั่วไปมักจะเสื่อมสภาพและเกิดการ Oxidation ได้ง่ายเมื่อทำงานที่อุณหภูมิสูง ซึ่งนำไปสู่การเกิดตะกอนและทำให้เครื่องจักรหยุดทำงานบ่อยครั้ง ในทางกลับกัน Kluber Summit SH46 เป็นน้ำมันสังเคราะห์ที่มีโครงสร้างโมเลกุลที่สม่ำเสมอ ช่วยเพิ่มความเสถียรทั้งทางความร้อนและการเกิด Oxidation ลดความเสี่ยงในการเกิดตะกอนและคราบเหนียว ด้วยอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น Kluber Summit SH46 จึงช่วยลดความถี่ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน ทำให้ต้นทุนการบำรุงรักษาลดลง และเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต Kluber Summit SH46 น้ำมันหล่อลื่นที่ดีกว่า ผลลัพธ์ที่ดีกว่า